โอเคค่ะ เรามาลบคิ้วด้วยตัวเองกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ บอกก่อนว่าต้องเป็นช่างสักคิ้วเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นซื้อน้ำยาลบไปก็ไม่สามารถที่จะลบคิ้วตัวเองได้นะคะ เพราะว่าการลบคิ้วด้วยน้ำยาลบนาโนเฮิร์บขวดนี้นะคะ ต้องใช้เครื่องสักแล้วก็ต้องใช้เครื่องสักที่มีคุณภาพด้วยนะคะ ถึงจะลบออกได้ดีนะคะ ฉะนั้นถ้าใครไม่ใช่ช่างสักคิ้ว ก็ใช้เครื่องสักไม่เป็นนะคะ ถึงซื้อเครื่องสักไปก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดี แล้วก็เสี่ยงด้วยที่จะเป็นแผลเป็นนะคะ ฉะนั้นห้ามเลยถ้าไม่ใช่ช่างสักคิ้ว ซื้อไปใช้เองไม่ได้ วันนี้อาจารย์จะมาทดสอบประสิทธิภาพให้ดูว่าการใช้น้ำยาลบนาโนเฮิร์บเนี่ยมันปลอดภัย แผลเป็นไม่มีแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ วงเล็บสำหรับช่างสักเท่านั้นด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มต้นกันเลยก็ก่อนอื่นนะคะ มารู้ก่อนว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการลบคิ้วมีอะไรบ้าง แน่นอนอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำยาลบนาโนเฮิร์บขวดนี้นั่นเองนะคะ นะคะ อันดับที่2แน่นอนนะคะ ต้องมีเครื่องสัก สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์แนะนำ เป็นเครื่องสักดิจิตอลนะคะ ควรจะใช้เครื่องสักที่เป็นเครื่องสักคิ้วสไลด์เท่านั้นนะคะ เครื่องที่ทำคิ้ว ombre คิ้วฝุ่นเนี่ย มันจะมีความเบาเกินไป เดี๋ยวจะลบแล้วจะไม่ค่อยออกนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นเครื่องสักที่ทำคิ้วสไลด์รอบมอเตอร์ก็เท่ากับตอนทำคิ้วสไลด์นะคะ โอเค อันดับที่3คือ เข็มสักนะคะ ใช้เบอร์ 5 แบน ในกรณีที่ลบบริเวณกว้างๆนะคะ หรือว่าลบคิ้วสไลด์แบบเนี้ยใช้ 5 แบน แต่ถ้าเป็นกรณีลายเส้น หรือว่าเป็นบริเวณขอบเล็กๆนะคะ ก็ใช้ 3 แบน เราจะใช้เข็มแบนในการลบนาโนเฮิร์บนะคะ เพราะว่าเราต้องเกาเบาๆ ผิวๆ ไม่ลงน้ำหนักลึกนะคะ เราก็เลยจะไม่ใช้เข็มกลม เพราะเข็มกลมมักจะ กดแล้วลึกนะคะ ใช้เข็ม 3 แบนกับ 5 แบน โอเค พร้อมนะคะ พร้อมแล้วนะคะ น้ำยาลบเครื่องสักและเข็มที่สำคัญยาชาต้องมีนะคะ ใครสามารถลบสดได้ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า ยังไงก็เจ็บนิดนึงแหละนะคะ ก็ยาชาที่อาจารย์ใช้ก็คือ ส่วนยาชานะคะ ที่อาจารย์ใช้ก็คือยาชานี่ TKTX นะคะ อาจารย์ใช้ 39% เลยนะคะ ชาดีมากแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บนะคะ แนะนำ TKTX 39% หลอดสีน้ำเงินนะคะ ชาดีมาก แปะทิ้งไว้แบบนี้ 30 นาทีนะคะ แล้วแรปไว้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ช่วย แท่นอะคริลิกไว้ใส่หลุม แล้วก็น้ำยานะคะ เดี๋ยวเราหยดลงไปในหลุมนี้ โอเค
เตรียมนะคะ เอาน้ำยาลบหยดเข้าไปในหลุมเลย น้ำยาเป็นใสๆแบบนี้ หยดเข้าไป โอเคใส่เข็มแกะใหม่นะคะ5แดน โอเคเรียบร้อย
โอเคค่ะอาจารย์แปะยาชาไว้เรียบร้อยนะคะลบทีละข้าง ผ่านไป30นาที บอกก่อนว่าคิ้วอาจารย์นะไม่ได้ดำมาก อาจารย์จะลบโชว์เฉยๆนะคะฉะนั้นก็ไม่ได้ลบเยอะ จะลบเฉพาะหัวคิ้ว นะคะหัวคิ้วนิดนึงให้แบบมันฟุ้งๆนะคะ รอบมอเตอร์เท่ากับ คิ้วสไลด์นะคะความยาวเข็มให้ ยาวประมาณสัก2 มิล นะคะความยาวของเข็ม2 มิลนะคะออกมาจากปลอกประมาณ2 มิลนะคะ
การลบด้วยตัวเองอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ถ้าเป็นช่างมืออาชีพก็ จะรู้สึกว่าสบายมากนะคะ ดูดน้ำยา น้ำยาใน เห็นเรียบร้อย เกลาเบาๆนะคะน้ำหนักในการเกลานะคะจะเอาสายคล้องไว้ไม่ให้สายมันหนักนะคะน้ำหนักในการเกลาให้เกลาเหมือนทำคิ้วฝุ่นหรือว่า ombre นะคะเบาๆเบาๆดึงผิวให้ตึง ให้สังเกตว่า เกลาแล้วมันจะมีเป็นเขียวๆเหนียวๆออกมานะคะถ้าเกลาแล้วยังไม่เขียวแสดงว่าน้ำหนักยังไม่ได้นะคะให้เกลาซ้ำดูน้ำยาแล้วเกลาซ้ำ เดินตรงๆมาเช็ดให้ดูนิดนึง ออกมาแล้วนี่เห็นไหมเขียวๆเห็นไหมเขียวๆออกมาแล้วเห็นไหม แบบเดินออกมาแล้วนะคะเดินหน้าตรงๆแบบนี้เสร็จปุ๊บตะแคง เอาให้ทั่ว เบาๆนะคะ ตะแคง เขียวแล้ว เขียวแล้วค่ะ ง่ายมากเลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ช่างห้ามทำนะคะเพราะว่าไม่คุ้มแน่นอนนะคะคือต้องมีเครื่องสักราคาก็ จะเป็นหมื่นแล้วนะคะ คือค่าเครื่องเนี่ยถ้าต้องซื้อเครื่องสักลบคิ้วตัวเองไม่น่าจะคุ้มนะคะเพราะว่าแค่ตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วนะคะไหนน้ำยาอีกนู่นนี่นั่นนะคะมาให้อาจารย์ลบให้ได้นะคะมาหาอาจารย์ได้ที่สุขุมวิท101/1นะคะไม่เจ็บก็ราคาไม่แพงด้วย แต่ถ้าใครอยากได้น้ำยาลบนะคะในกรณีที่เป็นช่างสักเนี่ยก็ทัก inbox อาจารย์ได้เลยนะคะอาจารย์มีสอนออนไลน์ค่ะซื้อน้ำยาลบแค่ 2,900 สอนออนไลน์ฟรีดีเลิศมากนะคะราคานี้แล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่มีแผลเป็น
ในการ เติมระหว่างลบนะคะให้ใช้ยาชานาโนนะคะ สำหรับคนที่มีเพนเวของ Rejuvi นะคะก็ใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ชาประมาณ 5% นะคะเบาๆนะคะหรือว่าใครไม่มีตัวนี้นะคะก็แนะนำใช้เป็นของ GM ก็ได้นะคะ GM นี่ชา 25% นะคะแรงกว่านิดนึงแต่ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็ได้ของ GM หาซื้อได้ง่ายนะคะราคาไม่แพงมาก สั่งซื้อกับอาจารย์ก็ได้นะคะ GM อันนี้ก็ 450
เติมยาชานิดนึงนะคะ เริ่มแสบๆลบต่อนิดนึงก็เสร็จแล้วนะคะคืออาจารย์ต้องการลบแค่นิดเดียวนะคะลบโชว์ เติมยาชานิดนึงเดี๋ยวลบต่อลบแค่หัวคิ้วค่ะหัวคิ้ว รู้สึกว่าหัวคิ้วเข้มไปนิดนึง นะคะเอาเบาๆนะคะเบาๆเบาๆสีลอยออกมาเองนะคะ โอเค
เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะก็แดงๆนิดเดียว แดงๆนิดเดียวนะคะไม่เจ็บค่ะ เหมือนทำคิ้วนั่นแหละนะคะตอนทำคิ้วฝุ่นนะคะเบาๆนะคะแต่ตอนทำคิ้วเนี่ยมันจะไม่แดงเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นสีมันก็สักทับลงไปนะคะแต่อันนี้เป็นการเอาสีออกฉะนั้นการที่เป็นรอยแดงหลังลบเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะเนี่ยก็แดงนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ทายานะคะยาทาหลังลบนะคะก็คือตัวนี้ Bepanthen First Aid นะคะซื้อสูตร First Aid นะเป็นยาที่สำหรับทาแผลสดได้นะคะถ้าใครซื้อยาที่เป็นยี่ห้ออื่นน่ะบางทีพวกยาสมานแผลยี่ห้ออื่นที่มันมีส่วนผสมในช่วยพวกแผลเป็นอะไรเงี้ยบางตัวมันจะเป็นออยอ่ะมันจะเหนอะเหนอะทาหลังลบทันทีเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันจะทำให้แผลเปียกนะคะแล้วก็ทำให้แผลเนี่ย ไม่แห้งแล้วมันก็จะติดเชื้อแล้วมันก็จะหายากขึ้นนะคะฉะนั้นก็ให้ทายาตัวนี้ แนะนำ Bepanthen First Aid นะคะตัวยามันจะทาแล้วก็ซึมลงไปไม่เหนอะนะคะ ทาเช้าเย็นไม่ต้องทาเยอะนะทาบางๆพออย่าโบกยานะคะไม่งั้นแผลเปียกหายยากแล้วกลายเป็นแผลติดเชื้อนะคะทาบางๆพอนะคะถ้าใครบอกว่าหาซื้อยี่ห้อนี้ไม่ได้นะคะต้องลองถามร้านขายยาดูว่าเขามียาที่ทาแผลสดไหมนะคะแต่บางตัวเป็นยาทาแผลสดที่เอาไว้ทาร่างกายไม่ได้ทาหน้าเนี่ยมันก็จะแรงไปอีกนะคะเดี๋ยวแผลไหม้ ก็ยังไงแนะนำยี่ห้อนี้แล้วกันเนาะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องลองถามร้านขายยาเขาดูนะคะว่าเขามียี่ห้ออื่นแนะนำไหมที่ตัวเนื้อครีมใกล้เคียงกับตัวเนี้ยถ้าไม่มีตัวนี้จริงๆอะนะคะแต่ถ้ามีหาได้เอายี่ห้อนี้ดีกว่านะคะชัวร์กว่า สูตรนี้ด้วยนะ Bepanthen ต้อง First Aid ด้วยนะคะโอเค ทาตัวนี้ตัวเดียวจนกว่าแผลจะลอกหมดเลยพอแผลลอกหมดแล้วนะคะรอยแดงนิดหน่อยนะคะไม่ต้องทาต่อก็ได้หรือถ้าใครอยากจะทาต่อเนี่ยก็ทาตัวนี้แหละนะคะ Bepanthen First Aid เนี่ยทาต่อจนกว่ารอยแดงจะหายนะคะหรือถ้ามีแผลเป็น เป็นหลุม เป็นคีลอยด์อะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามีแผลเป็นอยู่แล้ว แล้วมาลบคิ้วเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนยานะคะ ตอนช่วงที่ แผลหายแล้วเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนยา ยังไงปรึกษาเภสัชดีที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องยาเนี่ยทางเราไม่มีจำหน่ายนะคะ ก็ปรึกษาร้านขายยาได้เลยนะคะ ส่วนอีกข้างนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ โพสต์ให้ดูนะคะว่า before after เป็นยังไง เดี๋ยวข้างนี้อาจารย์จะลบตรงกลางด้วยนะคะ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ